วิธีลัดในการทำสิ่งที่เราทำไม่ได้ให้สำเร็จ บนโลกใบนี้มีทักษะให้เรียนรู้อยู่มากมายครับ แต่คนคนหนึ่งเนี่ยจะให้เก่งไปซะทุกเรื่อง มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ยกตัวอย่างเช่น ถึงจะเป็นนักบาสเกตบอลเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะชูต3แต้มแม่นเหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะถนัดสแลมดังก์มากกว่าก็ได้ หากไปถามผู้เชี่ยวชาญในอาชีพใดอาชีพหนึ่งนะครับ พวกเขาก็มักที่จะบอกว่า พวกเขารักอาชีพที่พวกเขาทำนะแต่ก็มีบางทักษะในอาชีพของเขาเหมือนกัน ที่แม้แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ถนัดเอาซะเลย วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาแนะนำครับถึง 3 ทางลัดในการทำสิ่งที่เราทำไม่ได้ให้สำเร็จครับ ซึ่งทางลัดที่ว่านี้นะครับมันก็เหมือนกับดาบสองคมครับ คือถ้าเราเอาไปใช้ในทางที่ดี มันก็จะส่งผลดีกับตัวเรา แต่หากเรามีเจตนาที่จะนำทางลัดเหล่านี้ไปใช้เพื่อการโกง มันก็อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราได้นะครับดังนั้นคุณผู้ฟังจะใช้ยังไงก็คิดดูให้ดีๆด้วยนะครับ วิธีที่ 1 จ้างคนมาช่วยทำครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ ทักษะนั้นมีมากมาย จะให้เราเก่งไปซะทุกอย่าง มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าเรารู้ตัวนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดมันจริงๆ การจ้างมืออาชีพให้มาทำแทน ก็เป็นทางลัดสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันครับ จริงๆ วิธีนี้เป็นวิธีที่บริษัทดังๆหลายแห่งนิยมใช้กันนะครับ การ outsourcing คือการจ้างบริษัทอื่นมาช่วยทำงาน เพื่อลดภาระงานของทางบริษัท ถือเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับ วิธีที่ 2 ใช้เทคโนโลยีในการช่วยทำครับ ในยุคสมัยนี้บอกได้เลยนะครับว่าเทคโนโลยีมีส่วนสำคัญในการช่วยมนุษย์เป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะเดินไปยังจุดหมาย ขับรถไปจะไวกว่าครับ งานบางอย่าง AI หรือโปรแกรมซอฟต์แวร์บางตัวเนี่ยก็ช่วยเราได้มากเลยนะครับแทนที่เราจะมานั่งฝึกฝนสิ่งที่เราไม่ถนัด ลองให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยคิดช่วยทำดูสิครับ อาจจะออกมา perfect กว่าคนทำก็ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น สมัยก่อนการพิมพ์ตัวอักษรจำเป็นต้องใช้ทักษะและความสามารถเป็นอย่างมาก หลายคนจึงทุ่มเทเวลาเรียนรู้อย่างจริงจัง เพื่อให้พิมพ์ได้ไวขึ้นนะครับ แต่สมัยนี้นะครับ แค่เราพูดให้คอมพิวเตอร์ฟัง มันก็พิมพ์ให้เราเสร็จสรรพแล้วครับ ดังนั้นหากมีนวัตกรรมใหม่ๆที่สามารถแบ่งเบางานของเราได้ อย่ารีรอที่จะทำความเข้าใจและใช้มันให้เป็นเลยครับ แล้วงานของเราจะเสร็จไวขึ้นมากๆเลย วิธีที่ 3 ใช้จุดเด่นกำจัดจุดด้อย ยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุตินะครับ สมมุติคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นนักบาสที่ชูตทำแต้มไม่แม่นเอาซะเลย นั่นก็อาจจะฟังเป็นจุดด้อยของคุณผู้ฟังใช่ไหมครับ แต่หากคุณผู้ฟังเนี่ยทดแทนจุดด้อยนั้นด้วยจุดเด่น อย่างเช่นการรับส่งลูกการแย่งบอลหรือการรีบาวด์ที่ยอดเยี่ยม คุณผู้ฟังก็สามารถเป็นนักบาสที่เก่งได้เช่นกัน สิ่งที่ผมจะบอกก็คือบางครั้งนะครับ การที่เราทุ่มเทให้กับสิ่งที่เราไม่ถนัด เพื่อให้เราทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้นเพียงนิดหน่อย อาจจะไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะถึงเราจะทำมันได้ แต่ถ้าเทียบกับคนอื่นแล้ว เราก็ยังไม่เก่งอยู่ดี สู้เราพยายามฝึกฝนทักษะอื่น ให้เป็นเลิศเลยจะดีกว่าครับ สร้างจุดเด่นที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา เพื่อบดบังจุดด้อยที่คุณมี เพียงเท่านี้ถึงเราจะทำบางอย่างไม่ได้ เราก็ทำสำเร็จได้อยู่ดีครับ เอาละครับ ทั้ง 3 วิธีที่ผมแนะนำนะครับ คุณผู้ฟังจะเลือกใช้วิธีไหน ก็ประยุกต์ใช้ตามสถานการณ์และความเหมาะสมได้เลยนะครับ ฝันดีครับ